ทะเบียนด้วยนะครับ ลงทะเบียนก่อนหาที่นั่งนะครับมาด้วยกันลงคนเดียวพอนะครับ ไม่น่ารอดนะพี่ ประมาณร้อยสิบ ดูจากสายตาร้อยยี่ นะครับ มาด้วยกันลงคนเดียวนะครับ ลงทะเบียนให้ด้วยนะครับลงทะเบียนให้ผมด้วยนะครับพี่ก่อนหาที่นั่งนะครับมาด้วยกันลงคนเดียวพอนะครับ ได้ขึ้นได้นะครับลงทะเบียนมาด้วยกันลงคนเดียวพอนะครับ ที่เหลือหาที่นั่งเลยนะครับ ได้ฝั่งนู้นขึ้นได้นะครับขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ
อยากให้พูดถึงการท่องเที่ยวที่ผ่านมาครับสถานการณ์การท่องเที่ยวที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับหลังจากเปิดประเทศครับ
ครับหลังจากเปิดประเทศวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับก็เรามียอดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในจังหวัดชลบุรีนะครับเฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนนะครับ ซึ่งแปดวันที่ผ่านมาก็น่าจะประมาณพันกว่าคนนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคนนะครับ รวมยอดสะสมของการจองห้องพักนะครับก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย room night นะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นปริมาณที่เยอะมากนะครับเนื่องจากจะติดติดเงื่อนไข ที่ว่าของไม่ว่าจะเป็นเอกสารการเข้าเมืองนะครับ หรือเงื่อนไขการเดินทางนะครับ หรือว่าการติดต่อประสานงานการจองห้องพัก หรือว่าเงื่อนไขต่างๆนะครับ ที่ทางต่างชาติอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ทาง ผู้ประกอบการเองอ่ะบางครั้งก็อาจจะยังปฏิบัติตรงปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนะครับ ทาง ท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะครับ ทางทททนะครับหรือหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องก็พยายามจะเร่งประชาสัมพันธ์ แล้วก็อธิบายถึงขั้นตอนวิธีการนะครับ เพื่อให้ทั้งผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวครับเข้าถึงขั้นตอนปฏิบัติเหล่านี้ได้เยอะขึ้นนะครับ อีกอันนึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่แจ้งว่าเมื่อกี้นะครับ คือเข้ามาในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเนื่องจากน้อยเนื่องจากว่าพื้นที่เราครับอาจจะเป็นเงื่อนไขที่ยังไม่ได้โดนใจนักท่องเที่ยวมากนักนะครับ แต่ก็ในเบื้องแรกนะครับที่หลังจากที่เรามีการประชุมกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปนะครับ ท่านผู้ว่าก็บอกว่าในเบื้องแรกดีให้เราเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วอาจจะมีมาตรการการผ่อนคลาย แล้วก็คลายล็อกอย่างอื่นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวนะครับ หันกลับมาสนใจจังหวัดชลบุรีหรือเมืองพัทยาเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
ครับสำหรับภาคธุรกิจครับอยากฝากข้อเสนอแนะอะไรไหมครับ
สำหรับตัวภาคธุรกิจเราเองแล้วเราอยากให้ ทางภาครัฐนะครับ มี มีมาตรการที่ผ่อนคลายมากกว่านี้นะครับ เพราะเราเชื่อว่าคลัสเตอร์ต่างๆไม่ได้เกิดในคลัสเตอร์ของภาคท่องเที่ยวนะครับ หรือไม่ได้เกิดในคลัสเตอร์ของโรงแรมร้านอาหาร ซึ่งตัวโรงแรมตัวร้านอาหารเนี่ยเราได้วัคซีนกันครบหมดแล้ว ประชากรในเมืองพัทยาก็ได้วัคซีนเข็มสองเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็พวกเราป้องกันตัวกันเองอย่างดีนะครับ เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างระมัดระวังตัว ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็มีการผลตรวจมาเป็นลบ มีการได้รับวัคซีนมาหมดแล้วนะครับ เมื่อทุกคนปลอดภัย ผมว่าพอเราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ปลอดภัยเนี่ยมันก็สะดวกต่อการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการอื่นๆที่สามารถจะผ่อนคลายหรือว่าผ่อนปลนลงไปได้นะครับ ก็อยากให้ทางภาครัฐนะครับเร่งผ่อนคลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เปิดสถานบริการบางประเภทนะครับ เพื่อให้เหมือนกับเหมาะสมกับการเป็นสภาพเมืองท่องเที่ยวนะครับ